คลิปที่ 5 ครับ อุณหภูมิควันเนี่ย เกิน 150 แล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่ 156 154 156 ก็แน่นอนว่าเราหยุดเก็บน้ำส้มควันไม้ไปตั้งแต่ 150 แล้วนะครับ สังเกตกราฟเส้นสีม่วงกับสีน้ำเงินก็คือด้านบนของถังนะครับ ตัวสีม่วงเนี่ยก็คือด้านบนด้านนอกใกล้ถังเชื้อเพลิง สีน้ำเงินนี่คือเตาด้านบน ใกล้กับปากปล่อง มันมาทับติดกันที่อุณหภูมิเพียงแค่ 550 เองครับ เอ้ยไม่ใช่สิครับ 450 เองครับที่มันมาทับติดกัน แล้วเส้นสีเขียวนี่คืออุณหภูมิข้างล่างเตาครับ ตอนนี้เส้นสีเขียวขึ้นมาที่ 509 องศาเซลเซียสนะครับ มันกำลังจะบรรจบกันอยู่ เพียงแค่น่าจะประมาณ <laughs> ติดคำพูดว่าน่าจะ อยู่ที่ 526 527 นะครับกำลังจะบรรจบกัน นั่นหมายความว่าอุณหภูมิทุกจุดในถังเนี่ยก็จะประมาณ 500 นะครับ ส่วนอุณหภูมิควันตอนนี้อยู่ที่ 160 ก็ <coughs> ผมก็จะเผา ตอนนี้หยุดเก็บน้ำส้มควันไม้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะรอดูควันให้มันกลายเป็นสีฟ้า หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการทำถ่านให้บริสุทธิ์โดย จะเปิดช่องหรี่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต่อปากปล่องขึ้นให้อุณหภูมิขึ้นไปสูงที่สุดนะครับ <coughs> ก็ <coughs> เห็นข้อสรุปลางๆว่าแต่ละเตา แม้แต่ดัดแปลงเพียงเล็กน้อย แม้ว่าจะดัดแปลงเพียงเล็กน้อย ดัดแปลงเตาเพียงเล็กน้อย กรรมวิธีจะเปลี่ยนแปลงไปด้วย ซึ่ง การเรียงไม้ชนิดของไม้ ความสดความแห้งของไม้ มันมีผลหมดเลยครับ ก็ยังไม่ยอมแพ้ครับอาจารย์กิตติท่านบอกว่าทำไปถึงจุดหนึ่งจะรู้ว่ามันควบคุมอะไรไม่ได้จะต้องนั่งเฝ้ามัน แต่ก็ ยังไม่ยอมแพ้กำลังจะหาวิธีการกับทีมงานครับว่า จะทำระบบ เผาอัตโนมัติ ให้ได้ถ่านที่มีคุณภาพคงที่เท่าเดิมเหมือนเดิมซ้ำเดิมได้นะครับ ก็ค่อยๆเดินตามไปนะครับใครสนใจก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับเราอาจจะเผาประมาณสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับสวัสดีครับ